สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ฟ้องเรียกหลักล้าน เจ้าสาวโดนเท ซัดเจ้าบ่าวเมนๆหน่อย ถ้าไม่กลับมาเคลียร์หนี้จะฟ้องเป็นล้าน กรณีประเด็นที่กำลังเกิดขึ้น เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ เกี่ยวกับน้องการ์ตูน เจ้าสาวโดนเทงานแต่ง โดยคู่บ่าวสาวกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์ซึ่งได้เตรียมงานทุกอย่างไว้หมดแล้ว แต่พอใกล้ถึงวันแต่งงาน เจ้าบ่าวขอยกเลิกงานแต่งด้วยเหตุผลที่ว่าไม่มีเงินสินสอด ความคืบหน้าล่าสุด 23 พฤศจิกายน 64 ฝั่งเจ้าสาวน้องการ์ตูนได้ไปออกรายการโหนกระแสที่มีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นพิธีกรดำเนินรายการ รู้จักผู้ชายคนนี้เมื่อไหร่ น้องการ์ตูนบอกว่าวันที่ 24 พฤศจิกายน 2555 รู้จักมา 9 ปี วันที่ 24 ที่จะถึงครบ 9 ปีพอดี ธรรมดาไม่ได้ทะเลาะกัน รักกันดีมาตลอด ไม่ค่อยมีปากเสียงอะไรกัน มีบ้างก็แค่เรื่องคู่รักมาหาช้า ไม่มีเรื่องอะไรรุนแรง ฐานะทางบ้านเขาเป็นยังไง ฐานะเขาดีนะคะ เขามีธุรกิจส่วนตัว คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเรื่องเงินค่ะ เขาทำอาชีพเปิดอู่ ซ่อมรถที่ชุมพรค่ะ ความรักสุกงอม คบมา 9 ปี ต้องเป็นฝั่งเป็นฝา เขาขอเราแต่งงานหรือยัง เขาขอหนูแต่งงานที่หัวหินค่ะ เท่าที่รู้จักกันก่อนหน้านี้ ไม่มีเรื่องผู้หญิงค่ะ เปิดคลิปวันขอแต่งงาน ทำไมเอาภาพมาให้เปิด ไม่เป็นการตอกย้ำตัวเองหรอ หนูคิดว่าถ้าออกมาวันนี้ไม่มีอะไรต้องอายแล้ว หนูอยากเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้หญิงทุกคน ระยะเวลา 9 ปีไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยค่ะ อยากให้ผู้หญิงที่กำลังคิดจะแต่งงาน อย่าฝากชีวิตไว้ที่ผู้ชายคนหนึ่ง ให้เรายืนได้ด้วยตัวเองค่ะ พอเวลาเขาทิ้งเราไปแล้ว เราจะล้ม ขอให้คิดดีๆ เอาเคสหนูเป็นอุทาหรณ์ เรื่องสินสอดทองมั่น แม่ได้มีการเรียกไปเท่าไหร่ 600,000 ทอง 5 บาท แต่ก่อนที่แม่จะเรียก แม่เขามาคุยก่อนว่าไหวไหม เขาบอกว่าไหว เขาคุยกับครอบครัวเขาแล้ว แม่เขาถามก่อน ถ้าไม่ไหวก็เอาฟรีไปเลยค่ะ แม่ยกให้ หลังจากนั้นไม่ได้คุยกับครอบครัวเขาอีกใช่ไหม แม่ไม่ได้คุย แม่ให้เกียรติเขา ถือว่ามาขอลูกเราแล้วก็จบ แม่เป็นฝ่ายรับผิดชอบเรื่องงานแต่งงาน มันเป็นหน้าที่แม่ หน้าที่เขา เราไม่ก้าวก่าย พอถึงวันงานก่อนหน้านั้นต้องมีการจดทะเบียนก่อนเกิดอะไรขึ้น วันนั้นลูกสาวโทรมาว่า ให้โทรหาพี่เกมหน่อย ตูนรอกินข้าว ตูนไม่สบายไปฉีดวัคซีน แม่ก็โทรไปหา เขาบอกกำลังมา แม่ก็หลับไป เที่ยงคืนแล้วลูกบอกว่าแม่ พี่เกมไปไหน ทำไมเที่ยงคืนยังไม่มา แม่โทรหาหน่อย โทรไปก็ปิดเครื่อง ตูนเขาก็กลัวเป็นอะไร เขาเป็นอะไรหรือเปล่า ให้แจ้งความได้ไหม เราก็บอกว่าแจ้งไม่ได้ ต้องรอ 24 ชั่วโมง วันนั้นคือวันที่ 9 ก่อนจดทะเบียน ตูนก็เที่ยวเดินหาเขาตามปั๊ม ตามสถานีรถไฟ โรงแรม คิดว่าเขามีผู้หญิง ก็เที่ยวหา แม่อยู่ในสายตลอด แม่บอกว่าตูนจะไปได้ไง มันดึกดื่น เขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้ แม่โทรหามูลนิธิได้ไหม ว่ามีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า ประมาณเกือบตี 5แม่บอกว่าขอนอนก่อนนะ ถ้ายังไงจะโทรหาลูกประมาณ 7 โมง โทรศัพท์ติดต่อได้ แต่โทรไปแล้วไม่ติด เหมือนบล็อกเบอร์ หรือสายไม่ว่างประมาณนี้ เอาเบอร์คุณยายโทร เขาก็รับ ถามว่าเกมไปอยู่ไหน เขาบอกว่านอนที่ปั๊ม3ดาว หลังจากนั้นติดต่อกันได้อีกไหม ได้ติดต่อค่ะ วันที่ 10 หนูกินยา พี่เขาหายช่วงคืนวันที่ 9 แล้วติดต่อเขา เช้าวันที่ 10 หนูก็กินยา กินยาหลายตัวค่ะ เครียดจนคิดสั้น กำหนดแต่งวันที่ 14 ตอนแรกวางแผนเป็นวันที่ 14 แล้ว มาคิดกันว่าจดทะเบียนสมรสกันไหม งานค่อยเลื่อนไปฉลองปีหน้า คุยกันว่าวันที่ 12 วันศุกร์ไปจดทะเบียนสมรส วันที่ 14 ไปถ่ายรูปที่สตูดิโอกัน จองไว้แล้ว เขาก็ตกลง ไปลองชุดเรียบร้อย ชุดที่จะใส่ถ่ายรูปจดทะเบียนสมรสเรียบร้อย มีสมุดหน้าปกจดทะเบียนสมรสก็มี จำรายละเอียดได้หมดเลยค่ะ เป็นหนี้เป็นสินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ 170,000 ค่ะ ค่าจองโรงแรม ค่าพรีเวดดิ้ง ค่าดอกไม้ ค่าชุด ค่าสารพัด แม่ได้คุยกับครอบครัวเขาไหม ไม่ค่ะ เขาไม่ใช่ไม่รับ เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว เรามีวุฒิภาวะ อายุใกล้จะ 50 แล้ว คำพูดคือคำพูด ของคุณสินสอด ฉันค่าจัดงาน โอเคจบค่ะ แม่ไม่โทรไปย้ำ หน้าที่แม่คือหน้าที่แม่ หน้าที่เขาก็คือหน้าที่เขา เท่านั้นเอง จะตั้งเรื่องฟ้องไหม ฟ้องค่ะ ถ้าเขาไม่ยอมไกล่เกลี่ย ไม่ยอมคุยดีๆ จะฟ้องค่ะ ต้องการ 170,000 ค่ะ เอาแค่นั้นค่ะ ทนายบอกว่าถ้าคุยกันไม่ได้ก็ต้องฟ้อง ก็เอาทุกอย่างนะคะ มากกว่า 170,000 นะคะ ถ้าไม่มา ถ้าฟ้องอาจจะเป็น 1,700,000 ค่ะ ตอนนี้แม่ไม่มีปัญญาจ้างทนายหรอกค่ะ เพราะแม่เป็นหนี้เป็นสินที่แม่ต้องจ่าย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ